สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily นะคะ ประจำเช้าของวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เช้าวันนี้พบกับคุณเฉลิมพรและดิฉันอาทิตย์ระดาค่ะ
ครับผมเข้าสู่สัปดาห์สุดท้ายนะครับของเดือนมกราคมเดือนที่ตลาดหุ้นทั่วโลกมีความผันผวนเป็นอย่างมากนะครับ
ค่ะ
ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรกของปีเนี่ยสถานการณ์โดยรวมยังถือว่าค่อนข้างดูดีอยู่แต่พอผ่านสัปดาห์ที่แล้วไปเนี่ยนะครับภาพรวมของตลาดหุ้นทั่วโลกดูจะชะงักงันไปอยู่พอสมควรอเมริกานี่ตลาดหุ้นปรับตัวร่วงลงไปเยอะทีเดียวนะครับส่วนบ้านเราเองนะครับเปิดตลาดมาวันนี้เนี่ยตอนแรกติดลบอยู่สักประมาณสามจุดเมื่อสักครู่นี้พลิกกลับไปเป็นบวกได้เล็กน้อยและตอนนี้ก็พลิกกลับมาติดลบอีกแล้วนะครับตลาดหุ้นยังมีแนวโน้มที่ไม่ชัดเจนมากนักนะครับหุ้นไทยจนถึงล่าสุดนี้ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสอง จุดนะครับเราทรงตัวอยู่นะครับถือว่าติดลบไปไม่ถึงหนึ่งจุด ภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาหลายคนจับตามองเป็นอย่างมากครับเพราะว่าหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีเนี่ยไปทำสัปดาห์ที่แย่ที่สุดนับตั้งแต่มีการระบาดของโรคโควิดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมาเลยนะครับตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยดาวโจนส์ยังคงติดลบอย่างต่อเนื่องนะครับโดยศุกร์ที่แล้วลงไปอีก สี่ร้อยห้าสิบ จุดนะครับหรือว่าลงไปถึง หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวขณะที่ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็ NASDAQ นี่ก็ทำสถิตินะครับการปรับตัวลงรายสัปดาห์ที่มากที่สุดนับตั้งแต่โรคโควิด สิบเก้า เริ่มแพร่ระบาดในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทีเดียวครับปัจจัยหลักที่ยังคงกดดันตลาดนะครับก็คือเรื่องของความกังวลเกี่ยวกับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐซึ่งฉุดให้หุ้นที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีปรับตัวร่วงอย่างหนักนะครับอย่าง NASDAQ เองปรับตัวลงมาถึง สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับจุดสูงสุดที่เคยทำไว้เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับหุ้นใหญ่ๆอย่างเช่น Netflix เนี่ยปรับตัวลดลงมา อย่างรุนแรงนะครับหลังจากที่ไม่สามารถรักษาระดับการขยายฐานลูกค้าใหม่ๆได้เนี่ยนะฮะวันศุกร์ที่แล้ว Netflix ติดลบไปถึง ยี่สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ภายในวันเดียวนะครับ ขณะที่ Goldman Sachs เองซึ่งเป็นสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ของโลกนะครับออกมาคาดการณ์ครับว่าเฟดมีโอกาสที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยทุกครั้งที่มีการประชุมตลอดปีนี้นะครับซึ่งมีการประชุมหลักๆเนี่ยก็คือทุกๆสามเดือนนะครับคือสิ้นเดือนมีนาคมมิถุนายนกันยายนแล้วก็ธันวาคมสี่การประชุมทั้งสี่รอบเนี่ยนะครับ Goldman Sachs คาดว่าจะขึ้นดอกเบี้ยทุกรอบแล้วก็ไม่ได้บอกด้วยว่าจะขึ้นแค่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ มีความเป็นไปได้ว่าในบางครั้งของการประชุมอาจจะขึ้นมากกว่า ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นไปได้นะครับเพื่อสกัดกั้นปัญหาเงินเฟ้อนะฮะเดี๋ยวต้องรอดูว่าเฟดสรุปแล้วจะมีการขึ้นดอกเบี้ยกี่ครั้งในปีนี้แต่แน่นอนว่าเรื่องดังกล่าวกดดันบรรยากาศการลงทุนอย่างชัดเจนครับ
และแน่นอนนะคะว่ามันส่งผลทำให้ทิศทางอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะคะทั้งสั้นกลางยาวนะคะปรับตัวเพิ่มขึ้นถึงแม้ว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยจะรอผลการประชุมก็ยังคงมีภาพของการทรงตัวอยู่ในระดับสูงนะคะยกตัวอย่างเช่นอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐในรอบระยะเวลาสิบปีค่ะล่าสุดในตลาดโซนเอเชียนะคะยังคงเดินหน้าปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องยืนอยู่ที่
ครับ
หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะในขณะเดียวกันค่ะถ้าเรามองไปที่สินทรัพย์อื่นๆกันบ้างนะคะจะเห็นได้ว่าภาพของการเคลื่อนไหวนั้นค่อนข้างผันผวนราคาทองคำนะคะยังคงเป็นแหล่งสินทรัพย์ปลอดภัยที่นักลงทุนนั้นให้ความสนใจในการเข้าลงทุนนะคะเช้าวันนี้ในตลาดโซนเอเชียราคาทองคำนั้นทรงตัวยืนอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด ดอลลาร์กับอีก สี่สิบ เซนต์ค่ะในขณะที่ประเด็นความขัดแย้งนะคะเรื่องของรัสเซียกับยูเครนต้องจับตากันเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าขาหนึ่งก็ส่งผลนะคะต่อการถือครองสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำในขณะที่อีกขาหนึ่งนั้นก็ส่งผลทำให้ทิศทางของราคาน้ำมันนั้นมีการปรับขยับตัวสูงขึ้นค่ะเช้าวันนี้นะคะราคาน้ำมันเวสเท็กซัสนะคะยืนอยู่ที่ แปดสิบห้าดอลลาร์เจ็ดสิบเจ็ดเซนต์ส่วนทางด้านของเบรนท์นั้นยืนอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดดอลลาร์เจ็ดสิบห้าเซนต์ค่ะเป็นภาพของราคาน้ำมันที่ยังคงพุ่งทะยานนะคะส่งผลทำให้เป็นอานิสงส์ผลดีต่อหุ้นกลุ่มน้ำมันในบ้านเราแต่ในขณะเดียวกันถ้าเรามองย้อนกลับเข้ามานะคะดูภาพบรรยากาศการลงทุนในตลาดโซนเอเชียก็ดูไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ละค่ะรอจับตาผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐนะคะส่งผลทำให้เช้าวันนี้ในตลาดโซนเอเชียนั้นลงมายืนอยู่ในแดนลบท่ามกลางปัจจัยบวกที่อาจจะต้องมาพิจารณาภายในประเทศอย่างทางด้านของราคาน้ำมันที่ปรับตัวสูงขึ้นแบบนี้นะคะในฝากฝั่งของภาคการดำเนินงานของรัฐบาลเองกำลังเตรียมหารือในเรื่องการลดค่าครองชีพให้กับประชาชนแต่ในอีกขาหนึ่งก็มีการร้องเรียนนะคะหรือว่าเรียกร้องกันเข้าไปเพื่อที่จะให้มีการลดภาษีสัมปทานมิตรน้ำมันทั้งดีเซลแล้วก็เบนซินนะคะแต่ประเด็นดังกล่าวนั้นมีการชี้แจงระบุออกมาว่ากองทุนน้ำมันน่าจะยังสามารถใช้ตรึงราคาน้ำมันในช่วงเวลานี้ได้อยู่ค่ะส่วนเฟสสี่นะคะคนละครึ่งตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวรอติดตามนะคะเพราะว่าน่าจะเข้ามาช่วยเป็นเม็ดเงินหมุนเวียนในเศรษฐกิจไทยกว่า แปดหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทเลยทีเดียวแหละค่ะ
เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจกันต่อไปนะฮะส่วนตลาดหุ้นไทยจะลงทุนกันอย่างไรดีพักครู่เดียวกลับมาช่วงหน้าคุยกันกับนักวิเคราะห์ครับ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะมาประเมินสถานการณ์การลงทุนในตลาดหุ้นไทยกันค่ะในสัปดาห์ที่รอคอยผลการประชุมของเฟดนะคะติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณณัฐวัฒน์ อ้นรัตน์ Senior Executive Vice President จากบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทย สวัสดีค่ะพี่เปียกคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แพนครับพี่บอยครับ
ครับผมหุ้นไทยก็ลงมาแถวๆ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดนะครับ มองยังไงต่อดีครับพี่เปียก
ใช่ใช่ มันมันเป็นแนวรับสำคัญอ่ะมันมี error ไปวันวันพฤหัสหรือศุกร์ตัวหนึ่งฮะหนึ่งหนึ่งหกสี่ศูนย์
ค่ะ
ครับ
ก็เราก็ยึดแนวนี้เป็นหลักแล้วกันนะครับ
อืม
เอ่อแนวนี้เป็นแนวซื้อนะครับ
อืม
เป็นแนวซื้อเอ่อถ้าสมมุติว่าเกิดพลาดพลั้งหลุดหนึ่งหกสี่ศูนย์ลงไปก็ลงไปเต็มที่ก็พันหกร้อย
ครับ
ก็ไม่ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องถึงขนาด stop loss หรือ cut loss นะครับ
อืม
มันแค่แบ่งเงินไว้นิดนึงเผื่อมันพลาดไว้หน่อยหน่อยก็พอ
ครับ
เพราะฉะนั้นคำแนะนำก็คือซื้อเหมือนเดิมครับไม่
อืม
อืม
ค่ะ
ไม่เปลี่ยนใจครับ
ช่วงระยะเวลาของการปรับล่นถอยลงมาแบบนี้มันจะกินระยะเวลานานไหมคะ บางคนบอกว่าลงทุนซื้อแล้วกลัวอึดอัดขัดใจ
อ๋อไอไอ
<laughs> ค่ะ
ผมเรียนอย่างนี้แล้วกันนะครับคนที่รวยจากตลาดหุ้นเนี่ยต้องมีความอดทนในการถือหุ้นเยอะๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ อะ ฮะค่ะ
อืม
อ่าคนที่แบบทนได้แค่ สองสาม ชั่วโมงไม่รอดแล้วครับ
ครับ
<laughs>
ผมบอกได้เลยนะครับนี่ตามตามประสบการณ์เลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
โดยประชุเสียเสียเยียเยียทั้งหลายที่ให้สัมภาษณ์ดรนิเวศท่านดรนิเวศอะไรพวกนี้โอ้ถือเป็นปีครับสองสามปีห้าปีไม่ขายเลยครับ
อืม คือส่วนใหญ่รายย่อยเนี่ยกำไรทนไม่ค่อยได้แต่ขาดทุนนี่ทนได้หลายปีเลยฮะ
เออผมก็ว่าอย่างนั้นผมว่าช่วยกลับด้านกันดีกว่านะ
<laughs> ค่ะ
เออเพราะฉะนั้นเวลาที่มันลงมาเราคิดว่าเทรนด์ตลาดยังเป็นขาขึ้นอยู่เราก็จะแจ้งว่าเออมันเป็นขาขึ้นนะ
เออ
อะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาลงเนี่ยผมก็ซื้อแต่ถามว่าซื้อเสร็จแล้วเนี่ยเฮ้ยมันต้องขึ้นเลยไหมมันไม่ใช่อย่างนั้นมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น
อืม ครับ
เหตุผลในการลงรอบนี้ก็มาจากฝั่งด้านนอกประเทศทั้งนั้นเลยนะครับ
ฮะ
เอ่อซึ่งอันนี้เราบอกไม่ได้ว่าของเขารุนแรงมากน้อยแค่ไหนเราก็แค่ตามดัชนีอย่างอย่างวันนี้เราก็มาดู future future ก็ยัง ดีดกลับไปเป็นบวกนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็กระทบเราไม่เยอะเราก็จะตาม
ครับ
future ไปเรื่อยๆครับถามว่าดอกเบี้ยจะขึ้นเกินสี่ครั้งไหมที่อเมริกานะครับ
อืม
ไม่มีใครรู้นะครับ
ครับผม
ก็มีเดากันไปว่าเกินสี่ครั้งจะเป็นยังไงห้าครั้งผลจะเป็นยังไง
อืม
แต่โดยรวมๆเนี่ยปัจจัยลบในปีนี้จะอยู่ด้านนอกไม่ได้อยู่ในประเทศ
ครับ ครับ
มันจะมีผลเชิงจิตวิทยาเท่านั้นเวลามันเกิดข่าวลบมาเนี่ยมันจะคล้ายๆอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
กดลงมาปื๊ดจังหวะนี้แหละครับจังหวะซื้อ
อืม
อันนี้ผมเคยผมผมน่าจะบอกแล้วว่าปีนี้เป็นปีที่ตลาดจะเล่นแบบ แบบแกว่ง sideway up แต่ว่าเป็นลักษณะแบบแบบว่าขึ้นต้องขายลงต้องซื้อครับ
ฮะ อ่า เป็นรอบๆไป
อืมไม่ไม่ถึงขนาดแบบถือยาวได้ไม่ถึงขนาดแบบลงลึกมากเหมือนตอนโควิดไม่ถึงขนาด
ครับ แต่ตรงเนี้ยคือต้องซื้อในมุมมองของพี่เปียก
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อืม แล้ว
เดิมเนี่ยผมให้ไว้หนึ่งหกห้าศูนย์ทีนี้ผมเห็น
ครับ
error ไว้หนึ่งหกสี่ศูนย์เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็โอเคเราให้ไว้เผื่อไว้นิดนึงนะครับ
ครับ
แต่ก็เป็นจังหวะซื้ออยู่ดีครับพี่บอย
แล้วถ้าซื้อนี่ซื้ออะไรดีครับ
เอ่อ กลุ่มที่เอาประกาศงบออกมาล่าสุดเนี่ยนะครับกลุ่มธนาคารเนี่ยถือว่าดีกว่าที่
ครับ
ที่ตลาดคาดหลายตัวนะครับ
อืม
แล้วก็หุ้นพวกนี้ก็แข็งแรงไม่ว่าจะเป็นแบงก์กรุงเทพ เค เค พี พวกนี้กำไรดีหมดนะครับ
ครับ
หุ้นพวกนี้เวลาเกิด index ลบเยอะจะไม่ลงครับ
อืม
และถ้าสมมุติว่าไปเจอวันที่เวลาเกิดปัจจัยภายนอกออกมาลบเยอะๆและอีกสองตัวนี้มันลงนะครับ
ครับ
จะซื้อสองตัวนี้แหละครับ
อืม
ค่ะ
คำถามแล้วตัวอื่นได้ด้วยไหมบอกว่าตัวอื่นมันก็จะไม่แข็งแรงเท่านะครับ แต่ก็ซื้อได้
อืม
แต่ก็ซื้อได้แต่ว่าถ้าให้แนะนำเนี่ยเล่นเล่นแบงก์กรุงเทพกับ เค เค พี ไว้
ครับ
ค่ะ พอจะเก็งกำไรผลประกอบการในกลุ่มถัดๆไปได้ไหมคะ
พลังงานนี่เอ่อผมวันนี้ผมได้เอ่ออ่าน paper ของ ซี จี เอส ซี เอ็ม บี นะครับไม่ได้อ่าน paper นะฟังเข้ามาอีกทีนะครับ
ครับ
ปีนี้เป็นกลุ่มที่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่คิดว่าผลประกอบการจะดีขึ้นนะครับเป็นกลุ่มพลังงานเนี่ยครับ
อืม
พี่แพนเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าตัวหลักๆที่ยันลงมาเนี่ย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นตัวปตทปตทสผหรือไทยออยล์ที่เป็นโรงกลั่นนะครับรอบนี้ก็ไม่ลงเยอะนะครับ
ครับ อืม
อย่างปตทเนี่ยสามสิบแปดแข็งแรงมากสผก็ทำ new high ในรอบสามเดือนด้วยซ้ำไป
ฮะ อืม
ท็อปก็เริ่มฟื้นตัวกลับมาคาดว่ากำไรจะดีหมดนะครับ
ครับ
สามตัวนี้นะครับ
ครับ ถ้าจะเก็บกระสุนไว้รอตลาดมันลงเผื่ออาจจะลงไปพันหกเนี่ยเก็บไว้มากน้อยแค่ไหนดีพี่เปียก
คิดว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ พอครับพี่บอย
อืม
ไม่ต้องเยอะครับ
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็เยอะนะ บางคนเขาทยอยซื้อไปเรื่อยๆแล้วนะ
<laughs>
อ่างั้นยี่สิบครับ
ค่ะ
<laughs> โอเค ผมมี
เป้าหมาย
คือ
มีต่อ
ล่ะคะ
คนคนคนกันเองคนกันเองต่อรองได้ครับไม่มีปัญหาผมผมไม่มีปัญหา
ราคาด้วย อ่าโอเคโอเค
ค่ะ
ก็คือประมาณ
แล้ว
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
อ่านะคะ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ส่วนเป้าหมายในการขายรอบต่อไปล่ะคะ มองที่ประมาณสักเท่าไหร่คะ
เอ่อเป้าหมายในทางเทคนิคต้องหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ครับ
ค่ะ
อืม
ในทาง fundamental ของ ซี จี เอส ซี เอ็ม บี ให้ไว้หนึ่งแปดห้าศูนย์ครับไม่ได้ไม่ได้มีการปรับลงมา
ครับ ครับก็คือ
เพราะฉะนั้นตรงหนึ่งหกห้าศูนย์ก็มีแก็บอยู่ประมาณร้อยจุดครับ
อ่า ซื้อตรงนี้ก็ลุ้นร้อยจุดได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นใหญ่มันก็พอที่จะมีโอกาสขึ้นไปเพื่อทำกำไรได้ก็คือแนะนำเป็นหุ้นกลุ่มธนาคารแล้วก็พลังงานนะครับ
กับพลังงาน
สองกลุ่ม
ถูกต้องครับ
อ่า ได้ครับ วันนี้ขอบคุณพี่เปียกมากเลยนะครับ มาให้ข้อมูลกันนะครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
อ่า ลองเลือกกันดูนะครับ ในส่วนของแบงก์ก็ทยอยประกาศผลประกอบการออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวเราจะมีอัปเดตกันให้ด้วย แต่ตอนนี้ไปดูหุ้นแนะนำกันก่อน แต่ละค่ายเขามีหุ้นอะไรมาฝากกันนะครับ วันนี้กสิกรไทยมีตัว Land and House กับ เอส พี อาร์ ซี นะครับ มาเป็นหุ้นแนะนำครับ
เอเชียพลัสมองไปที่ ซี พี ออล แล้วก็ Mint ค่ะ
ธนชาติแนะนำเป็น เอ โอ ที อมตะ แล้วก็ บี อี ซี ครับ
ส่วนทางด้านของ Maybank นะคะ มองไปที่อมตะแล้วก็ เอ พี ค่ะ
ส่วน เอ เอส แอล แนะนำเป็น เอ เอช นะครับ Apico Hitech แล้วก็ Home Pro ครับ
ค่ะ มาอัปเดตกันบ้างนะคะ สำหรับผลการดำเนินงานของกลุ่มธนาคารนะคะ ล่าสุดทางด้านของธนาคารกรุงเทพค่ะ มีการประกาศผลประกอบการออกมานะคะ
ครับ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รับผลดีจากการเข้าไปซื้อกิจการนะคะ ของเพอร์มาต้านะคะ ซึ่งก็ส่งผลทำให้กำไรสุทธินั้นเติบโตได้ ห้าสิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะโดยธนาคารกรุงเทพเปิดเผยค่ะว่าท่ามกลางความท้าทายทางเศรษฐกิจ ธนาคารกรุงเทพนั้นรายงานกำไรสุทธิประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพิ่มขึ้น ห้าสิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสาม หรือมีกำไรสุทธิจำนวนทั้งสิ้น สองหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ด ล้านบาท โดยมีรายได้ดอกเบี้ยสุทธิเพิ่มขึ้น หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน เป็นผลจากการรวมรายได้ดอกเบี้ยสุทธิของธนาคารเพอร์มาต้าเต็มปี และการลดลงของค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยจากการบริหารต้นทุนเงินรับฝาก ในขณะที่ส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยสุทธิอยู่ที่ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่มาจากการเพิ่มขึ้นของรายได้ค่าธรรมเนียมและบริการสุทธิจากหลักทรัพย์ การอำนวยสินเชื่อและบริการประกันผ่านธนาคารและกองทุนรวม รวมถึงการเพิ่มขึ้นของกำไรสุทธิจากเครื่องมือทางการเงินที่วัดด้วยมูลค่ายุติธรรม ซึ่งเป็นไปตามสภาวะตลาด ธนาคารยังคงดำรงฐานะการเงินสภาพคล่องและเงินกองทุนให้อยู่ในระดับที่แข็งแกร่งตามแนวทางการดำเนินธุรกิจด้วยความระมัดระวังและรอบคอบ เพื่อรองรับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยที่ยังต้องใช้เวลาและเตรียมความพร้อมสำหรับการสนับสนุนการดำเนินธุรกิจภายหลังสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ที่คลี่คลายค่ะ
มาดูอีกหนึ่งธนาคารใหญ่ก็คือธนาคารไทยพาณิชย์นะครับประกาศผลประกอบการออกมาเติบโตได้อย่างโดดเด่นเช่นกันนะครับคุณอาทิตย์นันทวิทยาครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารและประธานกรรมการบริหารของธนาคารไทยพาณิชย์หรือว่า เอส ซี บี นะครับกล่าวว่าธนาคารสร้างการเติบโตในส่วนของรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องส่งผลให้ธนาคารผันกลับมามีกำไรที่เติบโตอย่างมีนัยสำคัญในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ขณะเดียวกันธนาคารก็ได้ร่วมมือกับลูกค้าภายใต้โครงการช่วยเหลือทางการเงินให้ทยอยเข้าร่วมกระบวนการปรับปรุงโครงสร้างหนี้แบบเบ็ดเสร็จภายใต้กรอบของธนาคารแห่งประเทศไทย นอกจากนี้ครับทาง เอส ซี บี ก็ยังส่งเสริมการใช้งานผ่านช่องทางดิจิทัลบนแพลตฟอร์มต่างๆอย่างเช่นแอปพลิเคชัน เอส ซี บี Easy นะครับหรือว่าแพลตฟอร์มส่งอาหารโรบินฮูดทำให้ธนาคารสามารถขยายฐานผู้ใช้งานดิจิทัลได้มากกว่า ยี่สิบ ล้านคน สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยจะยังคงมีความไม่แน่นอนธนาคารยังคงยึดมั่นในการเติบโตของธุรกิจด้วยความรอบคอบและมั่นคงและให้การช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบและทุกภาคส่วนของสังคมอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ก้าวผ่านวิกฤตในครั้งนี้ไปได้ด้วยกันนะครับสำหรับผลประกอบการของธนาคารไทยพาณิชย์และบริษัทย่อยมีกำไรสุทธิในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สามหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาทเพิ่มขึ้น สามสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนซึ่งเป็นผลจากความสามารถในการทำกำไรจากธุรกิจที่ดีขึ้นและการตั้งเงินสำรองที่ลดน้อยลงด้วยนะครับ
เป็นการรายงานผลประกอบการที่แข็งแกร่งนะคะ และก็สามารถเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง มุมมองในระยะเวลาอีก ห้า ปีข้างหน้านั้น ธุรกิจยังคงเติบโต และก็รุกขยายในสาขาอื่นๆเพิ่มเติมด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาอัปเดตโปรโมชั่นสำหรับงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo ที่จะเกิดขึ้นในปลายสัปดาห์นี้กันค่ะ
กลับมาติดตามรายการกันต่อนะครับหุ้นไทยล่าสุดพลิกกลับมาเป็นบวกได้สักประมาณ สอง จุดนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าวันนี้ความเคลื่อนไหวของหุ้นไทยจะเป็นอย่างไรบ้าง ส่วนปลายสัปดาห์นี้นะครับ ชาวภาคตะวันออกชาวจังหวัดระยอง
ค่ะ อา
ชาวจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยเราจะมีงาน
ค่ะ
MoneyExpo จัดขึ้นที่ระยองนะครับ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ มกราคมนี้นะครับ ที่เซ็นทรัลระยองนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะคุยกันกับทางคุณวรรณิภารุ่งเรืองนะครับ ผู้อำนวยการอาวุโสผู้บริหารฝ่ายกิจกรรมการตลาดองค์กรของธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนนะครับ ว่าเตรียมโปรโมชั่นเตรียมแพ็กเกจอะไรดีๆ ไปฝากผู้เข้าร่วมงานบ้างนะครับ ตอนนี้คุณวรรณิภาอยู่ในสายแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณบอย คุณแพน
ค่ะสำหรับงานในครั้งนี้นะคะ เราจัดเตรียมผลิตภัณฑ์และโปรโมชั่นอะไรพิเศษไปให้กับผู้ที่อยู่ในพื้นที่ภาคตะวันออกบ้างคะ
อ๋อ แน่นอนเลยค่ะ กรุงศรีนะคะ ก็ต้องมีเอ่ออะไรดีๆ ไปฝากกับเอ่อชาวระยองแน่นอนนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก็คงต้องเรียนก่อนว่าเอ่อจากสถานการณ์การระบาดของโควิดเนี่ยนะคะ ที่ที่ยังคงเอ่ออยู่อย่างต่อเนื่องเนี่ย
ครับ
ในแง่ของการออกแบบบูธของเราเนี่ยนะคะ เราก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของทั้งเอ่อลูกค้าคุณลูกค้าแล้วก็ของพนักงานด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็แล้วก็นอกจากนี้เรายังต้องคำนึงถึงความสะดวกในการเข้าใช้บริการของลูกค้าอีกด้วย
ครับ
นะคะ การออกแบบบูธเนี่ยนะคะ แน่นอนคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เราก็จะมีการออกแบบบูธเนี่ยให้เป็นลักษณะที่มีเคาน์เตอร์ล้อมรอบนะคะ แล้วก็ลูกค้าคุณลูกค้าเนี่ยสามารถนั่งพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยผ่านเคาน์เตอร์ด้านนอกโดยมีอะคริลิกนะคะกั้น
อืมครับ
นะคะ นะคะ อันนี้เพื่อความปลอดภัยเลยนะคะของทั้งคุณลูกค้าด้วยนะคะ
ครับ
โครงสร้างเราก็เลยจะเป็นเบาๆสบายๆนะคะ
อืมครับ
แล้วก็ในแง่ของพนักงานของเราทุกคนเนี่ยนะคะ แน่นอนเพื่อความปลอดภัยนะคะ เรามีการตรวจ เอ ที เค ก่อนเข้าปฏิบัติงานด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมดีเลยครับ
นะคะนอกจากการตรวจสอบแล้วว่าพนักงานทุกคนของเราเนี่ยได้รับวัคซีนเรียบร้อยแล้วครบ ตอนนี้น่าจะครบสามโดสแล้วด้วยนะคะ
<laughs> ครับผม
ค่ะ
ดีเลยครับดีเลยครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งอันนี้ลูกค้าคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะคะ แล้วก็ รายละเอียดโปรโมชั่นนี่นะคะ นอกจากที่เราจะเราเราเลิกพิมพ์ ตัวโบรชัวร์ละนะคะ ตอนนี้ก็คือทำเป็นดิจิตอล ลูกค้าสามารถสแกน
ครับ
คิว อาร์ Code แล้วก็รับทราบได้เลยว่าโปรโมชั่นในบูธมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้เตรียมให้กับลูกค้าได้เต็มที่เลยนะคะ
ครับ ครับ
ส่วนโปรโมชั่นนะคะ คุณลูกค้าเนี่ยส่วนใหญ่ที่มาเยี่ยมชมที่บูธเนี่ยนะคะ มักจะต้องมาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของสินเชื่อบ้านนะคะ
อ๋อ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยแน่นอนเรามีดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ดีๆเนี่ยให้เลยก็คือตอนนี้ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า ต่อปีนะคะ ตลอดหนึ่งปีเลยนะคะ มาที่บูธเนี่ยแล้วก็ยังได้รับฟรีหมอนรองคออุ่นรักเนี่ยนะคะ ไปเป็นของกำนัลให้อุ่นใจได้อีกนะคะ
อืมครับ
นอกจากนี้เนี่ยนะคะสินเชื่อ บุคคลสินเชื่อ เอส เอ็ม อี สินเชื่อยานยนต์ก็มีพร้อมให้บริการในบูธนะคะมีของพรีเมียมให้กับลูกค้าทุกท่านที่มาใช้บริการที่บูธนะคะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยนะคะประกันชีวิตตอนนี้นะคะคุณลูกค้าที่สมัครนะคะแล้วก็ชำระเบี้ยประกันเนี่ยตั้งแต่หนึ่งล้านบาทขึ้นไปนะคะแล้วก็ขอให้เป็นยอดชำระสูงสุดในแต่ละวันภายในงานเนี่ย
ครับ
มีโอกาสที่จะรับทองคำแท่งนะคะหนักสองบาทนะคะต่อวันนะคะ
อืม ฮะ
รวมสามวันก็สามรางวัล
ครับ
นะคะ
อืม
อันนี้คุณลูกค้าพลาดไม่ได้เลยนะคะเพราะว่ามีเฉพาะในงานนี้เท่านั้นนะคะ
อืม
แล้วก็กิจกรรมอื่นๆนะคะที่ที่อยากเรียนเชิญก็คือว่าถ้าลูกค้าเนี่ยสมัครสองผลิตภัณฑ์ขึ้นไปเนี่ยนะคะคงจำกันได้นะคะน้องกล้วยนะคะตอนนี้เราทำน้องกล้วยออกมาเป็นหมอนรองคอให้อุ่นใจด้วยนะคะก็ถ้าสมัครสองผลิตภัณฑ์บริการเนี่ยที่บูธก็จะได้รับหมอนรองคอน้องกล้วยไปด้วยนะคะ
ครับ อ่า
นอกจากนี้เนี่ยนะคะก็มีกิจกรรมพิเศษสำหรับคุณลูกค้าที่มาร่วมในงานนะคะเราก็อยากให้ได้ได้ของที่ระลึกไปด้วยเนี่ยนะคะก็คือสามารถถ่ายภาพเนี่ยนะคะกับที่บูธนะคะแล้วก็โพสต์แชร์แชร์ลงสื่อโซเชียลเนี่ยนะคะก็ได้รับกระเป๋ากรุงศรีฟรีๆไปเลยนะคะนอกจากนี้ก็ถ้าให้เราเป็นเพื่อนในกรุงศรี Simple ซึ่งมีทุกช่องทางโซเชียลเนี่ยนะคะก็จะได้รับของกำนัลพิเศษเช่นกันค่ะ
ครับโหโปรโมชั่นเยอะมาก แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ต่างๆ ถ้าใครสนใจก็จะมีตั้งแต่สินเชื่อบ้านถูกไหมครับ แล้วก็มี
ค่ะ
ค่ะ
ประกัน แล้วจริงๆก็มีมีผลิตภัณฑ์ทางการเงินในทุกรูปแบบก็ไปพูดคุยกับทางกรุงศรีได้
อ่านะคะ นอกเหนือจากนี้ล่ะคะ
ใช่ค่ะ
เราสามารถที่จะไปใช้ในสินเชื่อของภาคธุรกิจบ้างหรือเปล่าคะ เพราะว่าส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยหลายๆคนอยากจะฟื้นฟูธุรกิจหลังจากโควิด สิบเก้า ด้วยอะค่ะ มีโปรโมชั่นพิเศษอะไรบ้างคะ
ค่ะก็สินเชื่อ เอส เอ็ม อี นะคะถ้าคุณลูกค้ามาสมัครที่ในงานเนี่ยนะคะหรือมาขอคำปรึกษาที่ในงานเนี่ยนะคะเราก็มีของพรีเมียมพิเศษให้นะคะตรงนี้
ค่ะ
อืมครับ ซึ่งภาคตะวันออกนี่น่าจะมีผู้ประกอบการในธุรกิจท่องเที่ยวที่อยากจะได้สภาพคล่องก็ลองไปคุยลองไปปรึกษากับเจ้าหน้าที่ของทางกรุงศรีดู
อ่านะคะ
ใช่ค่ะเรามีเจ้าหน้าที่ให้คำปรึกษาทุกท่านได้เลยนะคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบพระคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณมาก
สวัสดีค่
อ่าแล้วพบกัน
ค่ะสวัสดีค่
ะ
ในงานนะครับอ่า
ะ
ค่ะ
ย้ำกันอีกครั้งว่า ยี่สิบแปดถึงสามสิบ มกราคมนี้นะครับ ชาวจังหวัดระยอง
ค่ะ
ชาวจังหวัดใกล้เคียง ก็ไปร่วมงานกันได้ ส่วนจังหวัดอื่นๆไม่ต้องน้อยใจเข้าร่วมผ่านออนไลน์ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ อืม เดี๋ยวปีนี้เขาก็จะมีอีกนะคะ อีกหลากหลายที่เลย ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่เอ็กซ์โปดอทเน็ต
อืม
นะคะ ซึ่งที่นั่นก็จะเป็นศูนย์รวมนะคะสำหรับโปรโมชั่นต่างๆ ของแต่ละธนาคารที่จะไปร่วมงานในครั้งนี้ ซึ่งคุณผู้ชมนั้นสามารถไปเยี่ยมชมงานนะคะ เราดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างเต็มที่นะคะ
ครับ
มั่นใจในเรื่องของการรักษาระยะห่าง แล้วก็ดูแลเรื่องของโควิด สิบเก้า ได้นะคะ
อ่ามีสัมมนาด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ สัมมนานั้นก็สามารถที่จะติดตามกันได้นะคะ ผ่านทาง MoneyExpo นะคะ การเงินธนาคาร แล้วก็ Money and Banking Channel ด้วย มีรายละเอียดที่เติมเต็มความรู้ครบถ้วนเลยแหละค่ะ
ครับผมเชิญได้นะครับ ยี่สิบแปด ถึงสามสิบ มกราคมนี้ที่เซ็นทรัลระยองครับ พรุ่งนี้เราจะกลับมาติดตามความเคลื่อนไหวของบรรยากาศการลงทุนและข่าวสารที่น่าสนใจกับรายการของเรากันใหม่นะครับ เวลาประมาณ สิบนาฬิกาห้านาทีวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ